เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกสาม นะครับ วันนี้ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้มาลงเคสที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม นะครับ เคสนี้ก็เป็นเคสที่สองของวันนี้นะครับ อ่านำโดยหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางขนายทายิการามนะครับอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลนะครับ หรือพี่นิ่มกบอลนะครับพี่ใหญ่ใจดีของเรา วันนี้ทางชมรมได้นำแพมเพิร์สมามอบให้คุณยายมณีเนาะพรชูตรงนะครับ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะครับ ได้รับการประสานงานมานะครับ ว่าแกติดเตียงนะครับ เป็นอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ผม ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้นะครับ ว่าคุณป้าที่ดูแลแกก็ อ่า ตอนนี้เป็นโรคระบาดเนาะก็ค่อนข้างจะขัดสนนิดนึงนะพี่นิ่มกล่าวอะไรหน่อยครับ
ครับผมรู้สึกมีความยินดีที่มีโอกาสได้มานำแพมเพิร์สมาให้กับคุณยายครับ ซึ่งมาทราบว่าเป็น เหมือนญาติญาติกันนะครับด้วยครับ ก็เลยรู้สึกมีความยินดีมากครับ ที่มีโอกาสได้มามา เยี่ยมญาติกันอยู่ครับ
ครับผมอ่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
เฮียต้นหน่อยครับ
ครับก็ยินดีกับคุณยายด้วยครับ
อ่ะพี่บัง
ครับก็ขอบคุณท่านสสจิรเสกวัฒนมงคลและชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ด้วยนะครับ รู้สึกดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมขอบคุณมากครับ
พี่โต้งครับ
ครับก็ขอขอบคุณทีมงานและแฟนเพจทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามชมพวกเรามาจนถึงเคสที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสาม นะครับ ที่ว่าท่านสขจิรเสกวัฒนมงคล แล้วก็ทีมงานสองร้อยใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้ได้เป็นสะพานบุญนำแพมเพิร์สหรือ วีลแชร์หรือว่าเป็นเตียงนะให้ถึงมือผู้ป่วยนะครับ ทั้งนี้นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับ ทุกๆท่านเลยครับ
ประกมหน่อยครับประกมเป็นคนดูแลคุณยายเนาะ
ค่ะ
พูดหน่อย
ก็ขอบคุณท่านสสสขจิรเสกนะคะ ที่นำแพมเพิร์สมาให้แม่ ขอให้ ท่านก็ คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ อย่าเจ็บอย่าจน
ครับผมวันนี้นะครับพวกเรานะครับก็ขอเชิญชวนพี่ๆนะครับร่วมทำบุญบริจาคกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเตียงหรือวีลแชร์หรือแพมเพิร์สนะครับ พวกเรานะจะเป็นสะพานบุญนะครับ ส่งถึงมือ ผู้ป่วยทุกท่านนะครับ ทุกบ้านเลยนะครับผม
ครับก็ ก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอพวกพี่ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ว่าก็ชอบว่ากดไลค์ครับ ใช้กดแชร์ห่วงใยกันก็กดติดตามได้เลยครับ ลาไปก่อนพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ